ไปตามหารักแท้
ใครวะเสียทำไมพี่ก๊อฟทำไมพนักงานเสียงคุ้นวะ
พนักงานไม่หล่อด้วยดูทรงแล้วว้ายพนักงานทำไมได้อย่างนี้ล่ะ
มาทำไม
อุ้ยทำไมสวยจังสวยจังสวยจัง
โอ๊ย
มาทำไม
ทำไมสวยจัง
มาทำไม
ฮะ
มาผิดห้องหรือเปล่า
มาหาความรักอุ้ยทำไม
เอ้
ที่
ย
สวยสวยจัง
นี่ไม่มีความรักหรอกค่ะ ที่นี่มันมีแต่ความ
ความ
ฉันเหม็นความรักฉันกระโดดตึกก่อนนะ
ห้อง
ต้องเอาหวัดดีฉันทำไม
วันนี้ทำไมคะ
ทุกคนผู้ชายไม่อย่ามากอดฉัน
อย่าทำอย่างนี้นะ ตายแล้วฉันจะด้วยฉันจะออกแล้วฉันจะไป
มาผิดห้องหรือเปล่า
เอา มาเร็ว
พี่ก๊อฟดูดูสิมาอะไร
หอมเชียว
มาเจอกันตามที่พูดไว้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคู่ของแพรรี่ไพรวัลย์แล้วก็น้องฟอร์ดเนี่ยคุณผู้ชมคะโอ้โหต้องบอกเลยนะคะว่าต้อนรับวันวาเลนไทน์นะคะวันแห่งความรักได้หวานฉ่ำเอามากๆจริงๆนะคะสำหรับคู่ของแพรรี่และน้องฟอร์ดคุณผู้ชมซึ่งก็จากคลิปนะคะที่เรานำเสนอไปเมื่อสักครู่เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าคำแรกนะคะที่เขาเจอกันน้องฟอร์ดของเรานะคะบอกเลยว่ารุกหนักตั้งแต่ต้นนะคะยันวันที่เจอกันเลยจริงๆนะคะคำแรกที่ชมแพรรี่เนี่ยก็ต้องพูดเลยว่าทำไมสวยจังนะคะโอ้โหน้องฟอร์ดค่ะปากหวานเอามากๆจริงๆเลยนะคะเนี่ยสำหรับช็อตนี้นะคะคุณผู้ชมและนอกเหนือจากนี้นะคะคุณผู้ชมคะทางด้านของแพรรี่ไพรวัลย์เนี่ยก็สวยนะคะอย่างที่น้องฟอร์ดนะคะพูดชมจริงๆเพราะว่านี่เลยคือคลิปนะคะที่เราขึ้นมาบนหน้าจอนี้เลยช่วงที่เจ้าตัวนะคะกำลังแต่งหน้าทำผมคุณผู้ชมคะเพื่อรอเจอน้องฟอร์ดนะคะสำหรับช็อตนี้เรียกได้ว่าสวยออร่าจริงๆนะคะสำหรับแพรรี่ไพรวัลย์ของเรานะคะมาในชุดสีแดงนะคะรวมถึงมีกิฟต์สีแดงปักไว้ด้วยเหมือนกันต้อนรับวาเลนไทน์สุดๆเลยแหละคุณผู้ชมอะยังไงเดี๋ยวเราไปชมคลิปความหวานแบบเต็มๆนะคะของแพรรี่ไพรวัลย์กับน้องฟอร์ดในวันวาเลนไทน์กันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ใครอ่ะ
ไม่ไม่ ไม่ทำความสะอาดค่ะ
มาผิดห้องหรือเปล่าคะ
ไม่ผิดหรอกถูกแล้ว
ไม่ทำไม่ได้ทำความสะอาดนะคะแม่บ้านมาทำไปแล้วค่ะ
อ้าว ต้องกลับเหรอ
เป็นรปภเหรอคะให้มาเลื่อนรถเหรอ
ทางไหนอ่ะ
<laughs> ใครวะเสียทำไมพี่ก๊อฟทำไมพนักงานเสียงคุ้นวะ
พนักงานไม่หล่อด้วยดูทรงแล้วว้ายพนักงานทำไมได้อย่างนี้ล่ะ
มาทำไม
อุ้ยทำไมสวยจังสวยจังสวยจัง
โอ๊ย
มาทำไม
ทำไมสวยจัง
มาทำไม
ฮะ
มาผิดห้องหรือเปล่า
มาหาความรักอุ้ยทำไม
เอ้
ที่นี่ไม่มีความรักหรอกค่ะ
สวยสวยจัง
ที่นี่มันมีแต่ความ
ความ
ฉันเหม็นความรักฉันกระโดดตึกก่อนนะ
ห้อง
ต้องเอาหวัดดีฉันทำไม
วันนี้ทำไมคะ
ทุกคนผู้ชายไม่อย่ามากอดฉัน
อย่าทำอย่างนี้นะตายแล้วฉันจะด้วยฉันจะออกแล้วฉันจะไปแล้ว
มาผิดห้องหรือเปล่า
เอา มาเร็ว
พี่ก๊อฟดูดูสิมาอะไร
หอมเชียว
เดี๋ยวก่อนอาจารย์ฉันฉันว่าฉันปัดแก้มสีแดงทำไมแก้มหล่อนเป็นสีชมพูล่ะฉันงง
เออ มาผิดห้องหรือเปล่าคะเออ
ถูกแล้วเอาไม่ถูกกันเหรอ
เออเอออะไรอะไรยังทำไมมาถูกเนื้อถูกตัวล่ะ
เออมันไม่ได้หรอกนะ
เอาถูกไม่ได้เหรอ
ยังไม่ได้เป็นแฟนกันนะทำไมมาถูกเนื้อถูกตัวแล้ว
เอาเดี๋ยวก็จะได้เป็นแล้วเนี่ย
เอ้
แล้วเอากระโปรงกระเป๋ามา
ยเอ้ ย
ทำไมคะ
ก็มาขอนอนด้วยได้ไหม
จะมานอนด้วยอะไรเตียงนอนได้คนเดียวค่ะ
นี่ไงโซฟาเรามีจ้าเรามีโซฟา
ไหน
ตรงนี้ <laughs> นอนตรงนี้ได้ไหมคะ
นอนได้นอนได้ได้อยู่แล้ว
เออเอ อเอาไงดีพี่ก๊อฟ
โอ๊ยตายแล้ว
เอาไงกับผู้ชายคนนี้ดีอะ
ฉันเบื่อความรักก็ทำไมเนี่ย
นี่มีอะไรมาให้ด้วย
อะไร
เออ
นี่
เอ๊ะ
นี่
เอ้ยอะไรอ่ะ
หัวใจ
ทำไมไม่ลงทุนเลยล่ะไหนดอกกุหลาบฉันอยู่ไหน
เออ
มีมีเหมือนกันดอกกุหลาบจะเอากี่ดอกล่ะ
เออเออเอ
เออ
เออ
อ
โอ๊ยฉันไปแล้วดีกว่า
เออ
เฮ้ย
ไปด้วยพี่ก๊อฟไปด้วยได้ไหมอ่ะ
ไปเถอะค่ะดิฉันว่าไป
เออไปเถอะอยู่คนเดียวนะ
อยู่เอออยู่ในนี้ไปเลยนะคะคนเดียว
เออ
อ้าว สวยแท
อื้มไม่ต้องมาปากหวานหรอกฉันไม่หายงอนง่ายๆหรอก
สวยอ่ะ
ไม่ต้องมาอยู่ใกล้ฉัน
เอา
คุยฉันเป็นเป็นผู้หญิงเธอยืนไกลๆฉันคุยไกลๆฉันหน่อย
เอาพี่ก๊อฟแกสวยขึ้นเนาะ
ไม่ต้องมาน็อกกับฉัน
เอ
เอา สวยอ่ะ
เฮ้ย
เออ
อ
ฉันไปแล้วสวัสดีนะคะดิฉัน
เออ ไปไหน
ไปไหนอ่ะ
ไปแล้ว ดิฉันไปแล้ว
ไปด้วยกันสิด้วยกันสิ
ไปไหนอ่ะพี่ก๊อฟ
ไม่ก็
เออ
ก็คนเอ่อคนทำความสะอาดห้องมาเลยฉันไปแล้วนะคะ
เออ
ฉันขออนุญาตนะคะ
ไปละ